สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เปิดไฟ เรามาดูลาวพัฒนากันต่อสุดท้ายตอนเย็นรู้ผล ใครชอบสูตรไหนก็จัดไปสูตรนั้นนะคะ ไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิง แนวทางนี้ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย <coughs> สองสี่สี่ สี่สองสอง สี่หนึ่งสอง เดี๋ยวสี่สองสี่สี่ให้เลย ตาไม่เห็นหงข้างหนึ่งแล้ว ร้อยบวกหก พันบวกพันบวกหนึ่ง สี่บวกหก โอ้เห็นหงเลย จับปากกาผิดอัน สี่บวกหนึ่ง ได้ศูนย์ หนึ่ง นี่ห้าศูนย์ เอาสี่หาง จับคู่ก็คือ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ศูนย์ หลักร้อยสองหาง หลักร้อยสองหาง ย้อนหลังแม่นมาก หาสูตรใหม่นะคะ ไม่ใช่สูตรเก่านะ สูตรเก่ามันผิดแล้วไม่ได้เอาลงโตนะคะ รอให้มันเข้าเดี๋ยวค่อยเอา <laughs> หวนกลับมาใหม่ เอฟ ซี ว่าแม่มาโชว์ โชว์ก็โชว์ได้อยู่ มันไม่เข้าเนาะ ไม่เข้าสคริปต์เลย เด่นแปดห้า มันบอกเจ็ดสาม สามเจ็ด สองห้า ไม่มีเลยสองห้า มีห้าชนห้า ชนที่ห้า แต่มันไม่มีสอง ไม่ได้เพิ่ม อันนี้ก็ไม่เข้า บน บนมันมาสองห้าเนาะ สามเจ็ดสองห้า ไม่มีเลย มีห้ามาอยู่ แต่มันไม่เข้ามาห้าแปดนู่นห้าหก โชว์ให้ดูแล้วมันผิด ผิดหมดทั้ง <laughs> ผิดหมดทั้งสามสูตรเลย เรามาเอาสูตรใหม่ลงกันเนาะ ผิดถูกขออภัย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ ศูนย์ สองห้าศูนย์ เอาห้าบวกหก สองสองบวกหนึ่งเหมือนเดิม ก็คือ ห้าบวกหก สูตรบนนะคะ สี่บวกหนึ่ง เหมือนเดิมกับตัวนี้เลย ห้า ได้หนึ่งสอง สี่บวกหนึ่งเป็นห้าหก อันที่จริงจะมีสามตัวแต่ไม่เอา สี่ตัวนี่แหละ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า สองหก ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เจ็ด ก็ไม่เข้า ก็ได้ที่ศูนย์ หนึ่ง ไม่เข้า ไม่เข้า เอาที่ศูนย์เจ็ด บวกเจ็ด เจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกหกได้สาม หก เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสองตัวหรือสามตัวกันนี้ หลักร้อยไม่เข้าอ่ะ ฝืนเลย เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนสูตรใหม่กระทันหัน <laughs> สี่สอง บวกเจ็ด เท่ากับสาม บวกสองเป็นห้า บวกหนึ่งเป็นหก ห้าเก้า ไม่รู้สูตรนี้มันจะมาไหม ย้อนหลังถูกหมดนะคะ <laughs> โอ้แดดเห็นขนาดเลย เยอะมากสูตรเลข ไม่รู้จะเอาตัวไหน แต่ทำมันเข้าหมดทุกสูตร แต่พอเอาผิดหมดทุกครั้ง ร้อยบวกหก พันสองบวกหนึ่ง เจ็ดบวกหก สามกับหก บวกหนึ่ง อืม ใกล้เคียงกันฮะ ได้สามสี่ หกเจ็ด เจ็ดแปด จะเพิ่มเลขมานี่ เพิ่มเป็นสามหางวะ ผิดแล้วนี่ ห้าบวกห้า ห้า หนึ่งนี่ <laughs> ผิดนี่ห้าหนึ่ง ห้า ห้าศูนย์นะตัว ห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ไม่ใช่หกนะคะ สองศูนย์ สองห้าสองศูนย์ อันนี้เป็นสอง ไม่เอาแปดแต่ก่อนว่าเอาแปดใส่อยู่แต่ไม่เอาตัดออก มันจะเป็นเจ็ดแปดสองเนาะ ตัวนี้ก็ห้าหก ศูนย์ มันจะเอาบวกห้ามานี่มันมันข้ามแต้มเลยไม่เอาตัดแปดออกไป สองนะคะสองนะคะ ซื้อที่โลกอังกฤษมาทำไม่เป็น พังเลย ห้าศูนย์ จับคู่สามเจ็ด สามสอง สี่เจ็ด สี่สอง หลักร้อยก็ตัวเดิมนี่แหละ แปดบวกสองบวกเจ็ด เจ็ดเก้าศูนย์เหมือนเดิม เจ็ด สี่สอง เก้าสี่สอง ศูนย์สี่สอง สีชอบตัวไหนก็จับหลักร้อยใส่เองนะคะจับเยอะมันก็เยอะ <laughs> เอาไปที่ ศูนย์สี่สอง กันไว้ สี่สอง เจ็ดสาม มันจะชอบมามุมมุมนี้ สี่เจ็ดด้วยกันไว้ เราซื้ออยู่แล้วเนาะสี่หางเองจัดไป ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แค่วัยรุ่น จ้า ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า